สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ เด่น10หน่วยบนนะคะเทียบชน2สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่น10หน่วยบนนะคะเทียบชน2สูตรนะคะสถิตินะคะ44งวดนะคะเด่น3ตัวสถิติ ระยะยาว40กว่างวดเนี่ยถือว่าระยะยาวมากๆเลยนะคะ สูตรที่1เนี่ย เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก411นะคะเด่น891นะคะออกเบิ้ล11นะคะก็เข้ามาที่1งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่902ผลรางวัลออกมาที่221นะคะก็เข้ามาที่2สูตรเราจะใช้หลักพันร้อยบนร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 6ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2และบวกค่าของที่9ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ7บวก2เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3นะคะ3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6นะคะเราจะได้นะคะเด่น10หน่วยบนนะคะในสูตรที่1นะคะ3 4 6เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่2กันนะคะ สูตรที่2สถิตินะคะระยะยาวเหมือนกันนะคะ42งวด เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก652เด่น257นะคะออก652เข้ามา2ตัวนะคะ2กับ5งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่924ผลรางวัลออกมาที่221นะคะเข้ามาที่2 สูตรเราจะใช้ร้อยบน หน่วยบน หน่วยล่าง2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกค่าคงที่9 2บวก1เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4ตัวแรกนะคะ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9เราจะได้นะคะเด่น10หน่วยบนในสูตรที่2นะคะ4 7 9เดี๋ยวเราไปดูนะคะเวลาที่เราทำการเทียบชน แอดยกตัวอย่างมาให้นะคะ5งวดนะคะตั้งแต่งวดที่ออก662นะคะ ในงวดนี้เนี่ยชนที่2นะคะส่วนตัวกันก็คือตัวที่ ไม่อยู่ในตัวชนนะคะ17 10 47 40แบบนี้นะคะ ตัวกันเนี่ย4คู่ชุดไปกลับนะคะผลรางวัลออกมาที่662นะคะในงวดนี้ก็มาตัวชนนะคะงวดต่อมานะคะชนที่5กัน60 63 80 83ผลรางวัลออกมาที่665นะคะในงวดนี้เนี่ย5ตัวชนมานะคะ งวดต่อมานะคะชนที่02กันที่คู่ชุด97ผลรางวัลออกมาที่962นะคะเข้ามานะคะที่2งวดต่อมานะคะชนที่4กัน17 19 27 29ผลรางวัลออกมาที่044นะคะเข้ามานะคะตัวชนนะคะงวดที่ผ่านมานะคะชนที่9กับ2กันคู่ชุด04ผลรางวัลออกมาที่221นะคะเข้ามาที่2เรามาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้สูตรที่1ของเรานะคะได้ที่3 4 6สูตรที่2ได้ที่4 7 9ตัวชนนะคะก็คือ4 4เนี่ยก็จะเป็นตัวเด่นในงวดนี้นะคะเพื่อนๆก็พิจารณาเอานะคะว่าถ้าชอบ4นะคะก็เลือก4ไปนะคะใน เลขวิ่ง10หน่วยนะคะแต่ว่า ถ้า4ไม่มาเนี่ยเราจะได้คู่ชุดนะคะชุดกันนะคะก็คือคู่ชุด37 39 67นะคะและก็69นะคะจะเป็น4คู่ชุดนะคะไปกลับนะคะ ชอบ4ก็เลือกไปที่4นะคะ ถ้าชอบตัวกันคู่ชุดตัวกันก็37 39 67 69นะคะ4คู่ชุดไปกลับนะคะในงวดประจำวันที่1ธันวาคม 2567นะคะจากการวิเคราะห์ของแอดเนี่ยมาได้นะคะทั้ง2ทางเลยนะคะถ้าหากว่า4มาในงวดนี้นะคะแล้วก็ในชุดกันนี้นะคะก็มีชุดนะคะที่แอดเล็งๆไว้นะคะแล้วก็ชอบส่วนตัวนะคะในชุดกันนะคะก็มีนะคะเสร็จแล้วเนี่ยจาก42งวดเนี่ยที่เราทำการเทียบชนเนี่ยชนแล้วเนี่ยไม่มานะคะถึง8งวดนะคะ ก็จะมีงวดนะคะที่ออกนะคะ903นะคะ272นะคะ605 782นะคะ990 097นะคะ603นะคะแล้วก็116นะคะจาก42งวดที่เราทำการเทียบชนเนี่ยมี8งวดนะคะที่ชนแล้วเนี่ยตัวชนไม่มานะคะมาตัวกันจับคู่แบบนี้นะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆนะคะเลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะตัดสินใจนะคะด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะว่าชอบนะคะที่ตัวไหนนะคะตัวเด่นนะคะตัววิ่งนะคะหรือว่าชอบที่ตัวกันนะคะหรือไม่ก็รวบรวมข้อมูลไว้ก่อนก็ได้นะคะค่อยเลือกตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ